สวัสดีครับชาว Mac and Com นะครับ ห่างหายกันไปนานนะครับ ตอนนี้ก็มีภารกิจอยู่ต่างประเทศนะครับ ตอนนี้อาศัยอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือนะครับ แล้วก็สั่งของมาจาก Amazon นะครับ เวลาสั่งของจาก Amazon เนี่ยเขาจะมีแพ็กเกจให้เรา 2 แบบนะครับ ก็คือเป็นแบบ original ของตัวสินค้าเลยกับห่อมาในแพ็กเกจของตัว Amazon แบบนี้อีกทีนะครับ ก็สะดวกดีนะครับ ราคาก็เท่าเดิมนะครับ อันนี้สิ่งแรกนะครับในการใช้ชีวิตก็คือเรื่องนอนนะครับ ผมก็จะมารีวิวตัวหมอนนะครับ อันนี้นะครับสั่งมาจาก Amazon ให้ดูอีกทีนะครับ มันตัวกล่องเขาก็จะบอกวิธีแกะพัสดุของเขานะครับให้ตั้งขึ้นทางนี้นะครับ แล้วก็ง้างออกนะครับ แล้วจะมีมุมให้สำหรับง้างตรงนี้นะครับ ในกล่องเขาก็จะมี user manual มาให้ด้วยนะครับ ก็เป็นหมอนที่ผมเพิ่งเจอโฆษณานะครับ ที่ประเทศไทยนะครับ โอ้ถุงห่อมาดีแล้วไม่ต้องใช้มีดตัดอะไรนี่นะเป็นซิปรูดนะครับ แต่อเมริกาก็นิยมใช้ถุงแบบนี้เยอะนะครับ ซิปรูดแบบนี้ เดี๋ยวเรามาแกะเลยนะครับ ซิปรูดแบบนี้แล้วก็ดึงออกมา มีป้ายด้วยนะครับ โอ้โห เขาบอกว่า โอ้จะดึงยากนะครับ อัดมาแน่น ออกมาแล้วนะครับ เขาก็บอกว่าหมอนเนี่ย นี่เขามีนะครับ Tip for best sleep experience นะครับ we recommend in อ๋อ ก็คือให้หมอนมันคืนตัวนะครับ ประมาณ 2 วันนะครับ ถึง 3 วัน โอเค ตามนั้น ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ มันก็จะมี 3 สีนะครับ ดำขาวขาวล้วน แล้วก็เทาดำอะไรประมาณนี้ครับ แล้วเขาก็จะบอกจุดนะครับ 1 2 3 4 นะครับ ด้านสูงด้านต่ำนะครับ เอาทีละฝั่งนะครับให้เหมือนรูปนะครับ เขาจะบอกว่าตรงนี้ก็คือโค้งรับ ช่วงคอนะครับ support neck support นะครับ อันนี้ข้างๆนี่ก็จะเป็นซ้ายขวาก็จะเป็น arm support เวลาเรานอน ตะแคงนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ear support นะเบอร์5นะเบอร์5 center gravity นะครับเอาหูลงไปได้นะครับ Side sleep area low sleep area ก็คือด้านต่ำด้านสูงนะครับ โอ้นิ่มดีเลยครับ เดี๋ยวจะแกะกล่องไว้เท่านี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยว ใช้หนุนนอนดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมา สรุปให้ฟังอีกทีหนึ่ง